วันนี้ผมมีแอปมาแนะนำครับ ชื่อว่า UgPhone ครับ เป็นแอปจำลองเช่ามือถือบนระบบคลาวด์เพื่อนๆที่อยากจะปล่อยบอทฟาร์มเกมมือถือ แล้วกดออกจอมาดูหนังดู YouTube โดยที่ตัวเกมก็ยังบอทให้เราตลอดเวลานะครับ แถมเวลาเราบอทเราสามารถปิดมือถือและปิดคอม PC ได้อีกด้วยครับ บอทก็ยังทำงานต่อไปบนระบบคลาวด์ครับ เริ่มต้นเพียงวันละ 8 บาท คลิกดาวน์โหลดลิงก์ผ่านด้านล่างคลิปนี้นะครับ หรือใส่โค้ด AFK AFK จะได้รับเพชรเพิ่มมากกว่าปกติอีก 488 เพชรครับ เพชรก็สามารถนำเอาไปใช้ในการลดราคาได้ 35 บาทครับ หรือนำไปทดสอบเช่าจอฟรีๆได้เลยครับ เพื่อนๆที่สนใจก็เข้าไปดาวน์โหลดใต้คลิปวิดีโอนี้กันได้เลยครับ
ขอ speed นิดนึงอยากจะเดินไปแทงคนมันๆเล็กเหรอครับเล็กไม่เป็นไรก็ได้ครับครับผมไม่ต้องใช้ก็ได้ครับนะ โหพี่ลืมปิดไมค์เหรอขอโทษทีพี่ฝอยอยู่ใน stream <laughs> โทษครับโทษครับ สองกิวนั้นเคยมีตี้เด็กกับเขาด้วยเหรอมี GNG มีอยู่นะฮะB Sport ผมก็ตบได้แค่ตีเด็กอะครับ <laughs> ตีผู้ใหญ่ตีไม่ไหว <laughs> เจอเขาสวนกลับมาทีเดียวล่วงล่วงเป็นผักเป็นปลานะ โอเคมากันครบทุกคน30แล้วครับเตรียมลุยไป เดี๋ยวผมขอ กินอะไรสักนิดสักหน่อยนะ โหมีอะไรผมกินบ้างไหมเนี่ยเดี๋ยวนะ เพิ่มพีเพนแล้วกัน อย่างน้อย อันนี้แล้วกันไปใส่ไปก่อน อะไรไม่รู้กินไปก่อน มันเหลือเยอะ ตอนนี้อาหาร Final P Damage โบนัสในตลาดหมด PVP อ่ะอาหาร PVP หมด โคตรเศร้า คุณไม่ใช่หัวหน้าตี้อ่ะเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ หัวอยู่กับแฟน หนูส่งหัวกลับให้พี่หน่อยเดี๋ยวพี่กดพอดีพี่ stream อยู่นะฮะ โอเคไปเลยครับ ลุยเลยครับเกมแรกไป <laughs> เจอตี้โหดแน่ นอนท่าไหนดี โอ้โห เตรียมท่าเลยอ่ะคุณอิทธิศักดิ์นะ Monster X กับวินซ่ามาทีมเดียวกันวันนี้เฮ้ยจริงดิโอ้โหตาย ตายแน่นอนอย่าได้เจอกันเลยนะ อยากเห็นโมเมนต์หัวร้อนบ้าง <laughs> โอ้โห จอดับไปแล้วครับนะทุกคน ไม่ได้ดูแล้ว จบแล้ว แป๊บหนึ่งนะผมเสียบจอใหม่ก่อน มาแบบติดติดดับดับๆด้วย ขอโทษด้วยนะครับนะ โอเค อันนี้ตี้อะไรไม่ได้ดูเลยอะเมื่อกี้ ขอลองแทงก่อนครับ จะได้รู้ว่าแรงไหม เออ โอเค ไปเลย นี่ผมยังไม่ได้กดใบไฟนะ เดี๋ยวกดใบไฟก่อน damage จะได้พุ่งกระฉูด <laughs> เออพี่ใส่5ใบครับ พี่ใส่5ใบนะฮะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับนะ วันนี้ผมมาพร้อมกับคาริสเบิร์ก5ใบครับนะ มาแล้วใส่เต็ม มาเต็มสูบ จัดไป แทงมันๆ ไปครับ แทง snipe โอ้โหคว้างทีเดียวล่วง โอเคครับ ผ่านไป1เกม จัดไป ไปต่อครับ ไปต่อ หัวร้อนคือตอนเจอพระสองแล้วเอาไม่ลงเสียเวลาเปล่าๆใช่ GNG โคตรเซ็งอ่ะ เจอพระสองแบบคือไม่ได้สู้ไม่ได้นะ แต่คือวิ่งวนกันจนจบเกมอ่ะ <laughs> น่าเบื่อ ฮะ อาเดบารัน เดี๋ยวนะ อันนี้ sniper โอ้อันนี้เซิร์ฟใหม่นะครับนะ เซิร์ฟใหม่เขายังน่าจะไม่ได้ขึ้นคลาส2กัน ยังเป็น sniper กันอยู่เลย จริงๆ GM มันน่าจะจัดให้เขาไปแบบเจอคนที่อยู่ในเซิร์ฟเดียวกันเยอะๆก่อนนะ มาเจอคนที่อยู่ในเซิร์ฟอื่นนี่คือแบบ ก็สู้ไม่ได้ดิวะ โคตรโคตรไม่แฟร์ โคตรไม่แฟร์เลยครับนะ ขว้างหนึ่งที ตุ้ม แตก โอเค องค์ดำบอกรอเจอตี้นี้เลย <laughs> โอ้ย พี่พายเขาอยากเจออยู่ครับ ตีผมอะ <laughs> ผมรู้ ได้ครับพี่พาย เดี๋ยวผมจะยืนให้ตบเลย <laughs> ผมยืนให้ตบมายืนมอบ ผมรอที่น้ำพุนะพี่ เกมใจร้ายเกิน จริง เกมใจร้ายเกิน โอ้โห ดูดิ ผมพ่นไฟใส่ทีเดียวคือแบบ เขาล่วงเลยอะ จริงๆ อาเดบารันน่าจะเจอกันในเซิร์ฟก่อนครับนะ ไม่ควรมาแบบให้ออกมาเจอเลยอะ ข้ามเซิร์ฟมัน ไม่ค่อยนี่เท่าไหร่ มันโหดร้ายเกินไปกับคนที่แบบเพิ่งเล่น มีสมาชิกไม่ออก คุณแกรังแกเด็ก <laughs> ผมไม่อยากรังแกเลยคุณชัชชัย โอ้ยมันมาเจอกันน่ะนี่ เดี๋ยวเจอพระเดลริงเลือด50ล้านอ้าวตัวเวทคุณตั้ม <laughs> ท่องคาถาจนเมื่อยปาก ต่อให้เป็น Sorcerer Supreme ก็ยังเหนื่อยใช่ไหม อันนี้เอา system นะครับนะเอา system โอเคอยู่นะแรงนะ แรงอยู่ครับนะแต่ไม่มากเท่าไหร่พอไหวอยู่พอไหวอยู่ แทงก่อนครับ แทงเข้าไป แทงพระเข้าไป ไปครับรัวๆอ้าวใครแช่แข็งกู นี่แต่พี่มีใส่กันฟอสมา2ใบน้อง พี่หลุดไวอยู่แล้ว สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับนะใครยังไม่ได้กดไลค์กดติดตามฝากด้วยนะครับนะผม อย่าลืมกดไลค์กันนะครับ การ์ดประดับใส่อะไรครับคุณแคร์ การ์ดประดับเหรอครับผมใส่เป็น การ์ดไฮด้านะครับแล้วก็การ์ดวอร์มเทลครับผมนะ ส่วนทาริสเดย์เนี่ยจะเป็นไฮด้ากับโอซิลิสครับใส่วอร์มเทล2ใบครับผมนะ เรียบร้อยโดนอม <laughs> การวิ่งไปคนแรกนี่คือแบบหายนะนะครับนะ โอเคครับ ลุยต่อลุยต่อ ช่องแชทครับผมมีอะไรจะบอกผมโสด เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เราหาคู่กันในนี้ได้เหรอ ในนี้อาจจะมีแต่ผู้ชายหมดเลยก็ได้นะ GNG ไปต่อเลยครับมา โอเค อันนี้อะไรเอ่ย Pavilion นะ ขอดูหน่อยครับ โอเคของกลางๆนะ พระสมุทรโอเค ไปครับลุยครับ ปรืดขอแทงหน่อย ปรืดสไน นี่คือการรูดครับ รูดวิธีไหน เรียบร้อย อาจจะมีผู้หญิงหลงมาก็ได้ <laughs> โอ้ย อาจจะมีนะอาจจะมีนะครับแต่ว่า เพื่อนๆผู้หญิงอาจจะไม่ค่อยพูดเท่าไหร่นั่งดูอย่างเดียว อาร์ตบิชอปเลือด5ล้าน ขอรูดหน่อย ขอรูดหน่อยนะน้อนๆ เปิดหมาสักหนึ่งที เอ้าทำไมผมโดนอกเอาไปไหนแล้ววะนี่ โอเคครับสวยๆ ไปต่อเลยครับผม เราเน้นทำเวลานะครับนะตอนนี้กิวอันดับ4ครับเลดแพนด้าแซงไปเรียบร้อยแล้วต่างกัน100แต้ม ไม่มีหรอกตังเติมเกมมีแต่ตังให้เธอหลอกใช้ <laughs> แน่ไม่ธรรมดา ไม่ธรรมดาเลยเนี่ยเรานะคารมดี อันนี้ เพื่อนจาก Border and Horn นะครับนะ ขอแอบส่องตัวนิดนึง คนนี้วิสาดโอเค ดูหน่อย โอเค ไม่แรงมากนะครับ ว่าแต่พระเขาไปไหนเนี่ย นี่เขารวมตี้กันมาเก็บไอ้นี่นี่หว่าเก็บอีเวนต์นี่หว่า <laughs> ไม่มีพระนะครับนะ มาแบบชิวๆเลยนี่เหมือนมาแบบว่า มามอบตัว โหแต่พอใส่กันฟอส2ใบนี่มันแบบมันติดฟอสน้อยมากเลยอะถ้าเทียบกับใบเดียวนะใบเดียวผมแบบยืนนานกว่านี้เยอะเลย มันดูต่างกันเยอะ ใครมีประดับทำ2รูได้ก็ทำ2รูนะครับนะเพราะว่าใส่กันฟอสได้ใบหนึ่งนี่ถือว่าค่อนข้างดีเลยนะ ใส่2ใบแล้วกันนะ2ใบดีกว่า ถ้าเทียบกันแล้ว ตอนนี้ภาวนาขอไม่เจอ B Sport กับ Monster X ครับ <laughs> เช่นกันครับ กลัวเหมือนกันครับผม ไม่อยากเจอเลยครับ ตอนนี้กำลังแบบว่าสะสมแต้มอยู่ครับ โอเคครับเรียบร้อย ไปต่อครับยังไม่หยุดยั้ง สมาชิกยังอยู่ใน arena ครับ ไม่ออกมา ยังไม่ออกมาอีก ขอแวะดูนี้ก่อน กดไลค์ อุ๊ย เกือบกดไลค์ผิด อ๋อ เรากดไลค์ของตัวเองไปแล้ว นี่ครับ ที่3ครับ โอเค ไปต่อนะครับผม ของจะใส่ช่องพิเศษต้องเป็นของเวล 80 บวกใช่ไหมครับ ใช่ครับผม ถึงใส่ช่องพิเศษได้นะครับ คุณกรณ์ สวัสดีครับ เมื่อไหร่ไนท์ฮอคจะเฉิดฉายครับ อ๋อ มันอาจจะต้องใช้เวลานิดนึงครับ ไนท์ฮอคมันเหมือนแบบ ถ้าของไม่ได้แรงมากกลางๆ มันจะแบบเป็นตัวป่วนเกมอะครับนะ เราจะแบบไม่ได้เหมือนแบบ sniper ที่แบบยิงแบบมันๆอะไรเงี้ย เรนเจอร์ อุ้ย นี่มัน K plus นี่นะ พาเลือดเยอะอยู่นะครับนะ โอ้โห ตัวตึงอยู่นะ ตัวตึงอยู่นะเนี่ย ตัวตึงอยู่นะเนี่ย โห GNG นี่ไง พระ2 แล้วก็ไนโล่1 โอ้โห หลักสูตรแบบนรก โอ้โห ชิบหายแล้ว โอ้ย ตึงแล้วกู เกมนี้ ผมไปเก็บ โอ้โห โคตรแรง โคตรแรง เฮ้ย แรงจัด โอ้โห ลงไปมอบเลยครับนะ ลงไปนอนกับพื้น ดูดิ วิโคตรแรงอ่ะ โอ้โห เอาแล้ว เจอแล้วครับ โอ้โห เรียบร้อยนะ เนี่ย ไปแกล้งเด็กไว้เยอะ ไปแกล้งเด็กไว้เยอะ เป็นไงล่ะ บาปกรรมตามทัน บาปกรรมตามทัน <laughs> โอ้ย สไนซอยพระจนคันธนูร้อน <laughs> ตีเซิร์ฟ บาวเดอร์แอนด์ฮอนครับนะ อันนี้คือแบบ โอ้โห โหดอะ ผมมอบแล้ว เดี๋ยว ดูดิ แม่งยืนเตรียมช็อตผมแล้ว ผมแทงไม่เข้าเลยนะ ดูดิ แทงไม่เข้าเลยครับนะ แรงมาก แรงมาก ดูดิ โอ้โห คือเขาช็อตทีนึงแบบเลือดเขาเด้งกลับแบบเต็มหลอดเลยอะ อันนี้แรงครับนะ ยอมรับเลย เก่ง น้องใส่ใส่นับ เก่งมากครับ น้องใส่ใส่นับ เหมือนเคยเจอแต่เขาไม่ได้เอาเรนเจอร์มาแบก อันนี้เขาวิสาดตัวเดียวเขาก็แบบหนักหน่วงมากแล้วอะ โอเคครับไปต่อนะครับนะ ตอนนี้เราโดนไปแล้วครับ1เกมเรียบร้อย ซึมเลยครับซึมเลยเมื่อกี้แบบโหกำลังสนุกมาเลย เรียบร้อยครับเป็นไงซึมเลยฮะอันนี้เซิร์ฟเดียวกันครับนะพ่อกระตาร์ทนี่ผมจำได้โอ้พ่อกระตาร์ท พ่อกระตาร์ทนี่เป็น mechanic ที่ค่อนข้างถึกมากเลยนะผมแบบแทงเขาไม่ค่อยเข้าอ่ะ นี่นะพ่อกระตาร์ทนะ โอเคแต่ตัวอื่นไม่ได้โหดมากนะครับนะมีแค่พ่อกระตาร์ทที่แบบเดือด เราเนี่ยเล่นไม่รู้เรื่องหรอ เอาไปอีกดอกนี่โอ้พ่นไฟใส่ทีเดียวหาย เอ้าใครอมพระ ใครอมพระ นี่เรียบร้อยครับ โอ้หลังจากใส่คาริสเบิร์กไป5ใบเราก็สามารถแทงพ่อกระตาร์ทเข้าสักทีนะครับเนี่ย เมื่อก่อนนี่ยืนแทงไปเถอะยังแบบไม่เข้าเลยครับเนี่ยตอนนั้นยังไม่มีสร้อยหมายข้างหนึ่งด้วย เลยตียากนิดนึง ตอนนี้อัปเดตของนะครับเนี่ยสร้อยหมา2ข้างนะครับเนี่ย ของ PVP อันนี้ในดาบเหรอ ในดาบหรือในโล่อะ อ้าวในดาบนี่หว่านึกว่าในโล่